ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise ชุดเยือนและชุดที่ สาม ของทุกๆทีมเนี่ย จะเป็นชุดที่เขาพยายามจะออกจาก comfort zone จะโชว์ความครีเอทีฟความเป็นตัวของตัวเอง โชว์ความจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเขา แล้ววันนี้ผมก็เลยอยากที่จะมาทำคลิปจัดอันดับเสื้อเยือนและชุดที่ สาม ของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้ คลิปนี้เนี่ยเป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ผมถ่าย เพราะว่ารอบแรกที่ผมถ่ายเสร็จเนี่ยผมถ่ายก่อนวันที่แมนยูกับลิเวอร์พูลมาเตะแดงเดือดในไทย คือตอนแรกผมก็กล่าวว่าเออมันคงจะไม่เปิดตัวเร็วๆนี้หรอก แต่บังเอิญลิเวอร์พูลเนี่ยพอมาเตะในไทยปุ๊บเขาก็เปิดตัวชุดเยือนพอดี แล้วหลังจากนั้นแมนยูก็เปิดตัวออกมา ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดหรอก แต่ว่าผมอยากที่จะออกมาพูดออกมาเสริมเติมแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ได้เห็นเวลาที่ดูถ่ายทอดสดหรือว่าดูนักเตะใส่แล้ว ก็นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกมาบ่นให้ฟังเฉยๆมาเรียกร้องความคะแนนความสงสารสักนิดนึงเผื่อที่แบบเฮ้ยใครรู้สึกว่าฟีฟ่ามันทุ่มเทว่ะกดไลค์กดแชร์มันหน่อยละกัน หรือแบบยังไม่เคยกด subscribe มันเนี่ยก็กด subscribe มันหน่อยละกัน นะ โอเค เรามาเริ่มที่อาร์เซนอลก่อน อาร์เซนอลอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะชุดเหย้าชุดเยือนเนี่ยเขาเป็นลูกรักของ Adidas เสมอ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยทำออกมาได้ perfect ทุกๆตัวเลย คือ เสื้อเหย้าว่าสวยแล้วเจอเสื้อเยือนเนี่ยคือแบบสวยสนิทมากๆอ่ะสวยแบบสวยโคตรๆอ่ะ ด้วยการที่เขาเป็นสีดำออกดำแบบดำเทาๆดำด้านๆหน่อยผสมกับสีเทา แล้วก็มาตัดกับสีบรอนซ์ที่เป็นแบบ metallic นิดนึงเกือบจะเป็นแบบ rose gold อ่ะนั่นแหละ ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะ บวกกับ detail ที่เขียนว่า เอ เอฟ ซี ซึ่งเป็นอักษรย่อเป็นตัวย่อของ Arsenal เอฟ ซี คือสวยขนาดที่แบบล่าสุดผมเพิ่งรู้มาว่าเสื้อตัวเนี้ยทำลายสถิติสโมสรหลังจากที่เปิดตัววันแรก เพราะฉะนั้นนั่นแหละผมให้ A ไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับเสื้อเยือนของ Arsenal ส่วนชุดที่สามเนี่ยจะมาด้วยสีชมพูที่ผมสังเกตในปีนี้ก็คือว่าเสื้อ Arsenal สามตัวเนี่ยจะมีด้วยกันสามรูปแบบ คอเนี่ยจะเป็นสามรูปแบบเลย เสื้อเหย้าเนี่ยจะเป็นคอปก ชุดเยือนจะเป็นคอกลม ส่วนชุดที่สามเนี่ยจะเป็นคอวี ซึ่ง มันก็เป็นสีที่อาร์เซนอลไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ บวกกับถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีลายที่ดูเผินๆอาจจะคิดว่าลายตีนแมวหรือลายตีนหมาอะไรแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของอาร์เซนอลในยุคเก่าๆนะ มันเป็นมันเป็น detail ในในตราสโมสรของอาร์เซนอลในยุคเก่าๆ เอาจริงๆมันก็ดูมีความเป็นเอ่อ street แล้วก็โอเคอะผมว่ามันอาจจะไม่ได้สวยซะอาจจะไม่ได้สวยเท่าชุดเหย้าแล้วก็ชุดเยือน แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่า B คงจะไม่น่าเกลียด ทีมต่อไปแอสตันวิลล่าสำหรับแอสตันวิลล่าเนี่ยเสื้อเยือนของเขาก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ซึ่ง จะเป็นคนละฟ้ากับฟ้าที่อยู่ในเสื้อเหย้านะ ฟ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟ้าที่มนๆหน่อยออกฟ้าแบบเทาๆ แต่นั่นแหละก็เช่นเดียวกับชุดเหย้าที่ผมเคยบอกไปนะครับ มันเป็นอะไรที่เรียบจนเกินไป แล้วมันดูแบบไม่ค่อยพยายามอะไรเลย คือไม่พยายามไม่คิดไม่สร้างสรรค์อะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมขอให้ดีแล้วกัน ส่วนชุดที่ สาม ของเขาชุดที่ สาม ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็จะตัดกับสีเหลืองสด แต่ถามว่ามันมีลายแล้วช่วยให้ดีกว่าขนาดนั้นไหม ก็ไม่อะแต่อย่างน้อยๆ ผมให้ความครีเอทีฟผมให้ความแบบมีอะไรบ้าง ก็ขอให้ C ไปแล้วกัน ทีมต่อไปบอร์นมัธบอร์นมัธเนี่ยเขายังไม่ออกเสื้อเยือนมานะครับ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะแต่ดูจากชุดเหย้าของเขาแล้วเนี่ยเป็นทีมที่น่าสนใจเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปชุดเหย้าของผมแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าชุดบอร์นมัธเนี่ยมันสวยขนาดไหน ทีมต่อไปไบรตันสำหรับไบรตันเนี่ยมาในสีที่ผมแบบว่าไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่เพราะเป็นสีส้ม ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเป็นการไล่สีนะครับจาก ขวาไปซ้ายหรือจากซ้ายไปขวา โดยการจะไล่สีเข้มไปสีอ่อน ซึ่ง เอาจริงๆนะผมว่ามันดูแปลกมันดูเด่น แต่ว่ามันดูแบบไม่ค่อยมีอะไร คือมันมีแต่สีพื้นๆอย่างเดียว แล้วก็มีการไล่สีเฉยๆ มันเหมือนกับแบบเสื้อวิ่งธรรมดาธรรมดาของไนกี้เลย มันเหมือนแบบเฮ้ยหยิบตัวนี้ได้ตัวนี้แหละเด่นสุด เอามาเป็นเสื้อของไบรตันเลยดีกว่าขี้เกียจคิดแล้ว ประมาณนั้นเลยอ่ะ ก็ เออผมให้ C ไปแล้วกัน ทีนี้มาที่ทีมใหญ่ทีมหนึ่งในลอนดอนเชลซี สำหรับเชลซีเนี่ยคือก่อนหน้าที่จะ เริ่ม pre-season เนี่ยมีความมีการสงสัยว่าแบบเฮ้ยเสื้อเนี่ยยังเป็นสปอนเซอร์เลข สาม อยู่หรือเปล่า แล้วมันยังอยู่อยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนสปอนเซอร์สุดท้ายเขาก็ยังอยู่อยู่ และถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ตรงบริเวณช่วงหน้าอกที่มันเป็นแบบโค้งๆไป จักแร้สองฝั่งเนี่ย นั่นคือ pattern ของ Nike ในปีนี้นะครับ นั่นก็คือเขาเหมือนจะแบ่งเป็น สอง ส่วน ทีนี้ปัญหาของเชลซีมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นไง ปัญหาของเชลซีมันอยู่ที่ลวดลายและ pattern คือสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเหมือนกับพยายามเอาใจสปอนเซอร์มากจนเกินไปอ่ะก็ผมขอให้ดีแล้วกัน ทีนี้มาดูชุดที่ สาม ของเชลซีบ้างชุดที่ สาม ของเชลซีเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่เคยใช้สีแบบนี้มาก่อนเลย และมันก็เป็นอะไรที่basic มากๆเลย แล้วการที่เขาเลือกสีส้มกับสีดำมาตัดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูbasic เรียบๆง่ายไปหน่อยนึง แต่นั่นแหละโดยรวมๆแล้ว ผมว่ามันดูดีระดับหนึ่งเลย ผมขอให้ B แล้วกัน ไปกันต่อที่ Crystal Palace Crystal Palace เนี่ยเป็นชุดที่ผมค่อนข้างที่จะแปลกใจพอสมควรเลยนะ เมื่อ Palace ปล่อยออกมา ชุดเยือนของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินมาตัด แล้วกิมมิคของมันเนี่ยก็อยู่ที่ตรงลายนี่แหละ เพราะมันเหมือนกับการที่คุณน่ะจะใช้สีเทียนแล้วก็มาระบาย แล้วถึงแม้มันจะดูเด็กๆไปหน่อยนึง แต่ผมว่าผมชอบนะ เพราะว่ามันดูแบบมีอะไรที่มันพิเศษ มันดูมีอะไรที่สร้างสรรค์ดี เพราะฉะนั้นผมให้ B แล้วกัน ทีมที่ แปด เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมล่าสุดนะครับที่เพิ่งปล่อยเสื้อยืดออกมา แล้วเขาก็เลือกใช้เป็นสีชมพูที่ค่อนข้างที่จะสดเลย คือไม่เหมือนกับของอาร์เซนอลที่มันออกแบบว่าพาสเทลออกอ่อนๆหน่อยสำหรับเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นสีค่อนข้างที่จะสด แล้วก็จะมีลวดลายสักนิดนึงซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นลวดลายอะไร คือแว็บแรกที่ผมนึกออกเลยก็คือเหมือนแบบสัญลักษณ์ของ Spider Sense น่ะไม่มีอะไรหรอกผมจะบอกว่าเมื่อวานผมเพิ่งดู Spider-Man อีกรอบนึงก็ ไม่รู้ว่าพอเห็นภาพนี้มันก็เลยทำให้ผมนึกถึงแบบ Spider Sense ก็นั่นแหละผมว่ารวมๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าแบรนด์เขาเป็นแบรนด์แบบ Humble ซึ่งเป็นแบรนด์ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่ แล้วก็อาจจะลองอะไรใหม่ๆกำลังหาตัวตนตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยตัวเองจะวางการตลาดของตัวเองแบบไหนแต่ ไม่รู้ว่าสำหรับผมแล้วพอมัน execution พอมันทำออกมาแล้วเนี่ย มันดูเหมือนแบบเสื้อสมควรที่จะเป็นเสื้อ The Championship อะผมให้ดีไปแล้วกัน ส่วนอีก สาม ทีมนั่นก็คือ Fulham Leeds แล้วก็ Leicester เนี่ยยังไม่ออกเสื้อเยือนมานะครับณปัจจุบันนี้ไปกันต่อที่ทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งที่หลายๆคนรอคอยลิเวอร์พูลสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทีมส่วนใหญ่เนี่ยจะโชว์ลวดลายหรือว่าโชว์ความครีเอทีฟของตัวเองเนี่ยผ่านเสื้อเยือนหรือว่าชุดที่ สาม แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเลยสำหรับชุดเยือนแรกของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นเสื้อที่เขาใส่ในตอนเตะในวันแดงเดือดในไทยอ่ะคือผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคือลายอะไร แต่ดูจาก Presentation ที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเหมือนเขาจะเชื่อมโยงเเรื่องของเสียงดนตรีกับชุดชุดนี้ก็เท่าที่ผมให้เดานะมันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคลื่นเสียงอะประมาณนั้นคือมันเหมือนเจเกนคล็อปนั่งคุยกับเหล่าโค้ชโค้ชว่าแบบเฮ้ย มึงว่าทีมเราเนี่ยจะสามารถใส่ อะไรเข้าไปในปีหน้าได้บ้างวะที่ทีมอื่นแผนอะไรที่มันจะลับลึกลับซับซ้อนที่ทีมอื่นเขาจะจับไม่ได้ทีมอื่นเขาจะแบบว่าคาดไม่ถึงมั้งวะแล้วโค้ชคนนึงก็แบบเฮ้ยบอสสะกดจิตผ่านเสื้อของเราเป็นไงล่ะแล้วเจเกนคล็อปก็แบบ แต่ดูจากผลงานนัดแรกที่ลงใส่แล้วเนี่ยทีมเดียวที่จะโดนสะกดจิตก็คือนักเตะลิเวอร์พูลนี่แหละล้อเล่นนะล้อเล่นนะโอเคก็หลักๆเนี่ยผมขอให้กลางๆไปก่อนแล้วกันผมขอให้เป็น C ไปสำหรับแฟนลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ที่เห็นภาพหลุดออกมาบ้างเนี่ยก็จริงๆชุดที่สามเนี่ยจะคล้ายๆกับแทบจะเหมือนกับชุดที่สองเลยแค่เปลี่ยนเป็นสีดำแต่พอเห็นภาพหลุดที่คนใส่จริงๆแล้วเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะเรียบกว่าที่เราคิดไว้นะแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ยังมีลายที่มันแปลกๆอยู่แถมเสื้อเนี่ยมันจะออกแนวแบบโทนแบบเขียวขี้ม้าแบบเขียวแบบเขียวแปลกๆกับเขียวดำๆซึ่งถามว่าผมส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แล้วผมว่าแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่คือไม่รู้สิมันไม่มีอะไรในนี้ที่บ่งบอกความเป็นลิเวอร์พูลได้เลยยกเว้นตาสโมสรแค่นั้นเองก็ผมให้ดีไปแล้วกันทีมต่อไปแมนซิตี้และใช่สำหรับใครที่กำลังดูว่าเฮ้ยมันเหมือนกับของเอซีมิลานเลยดิมันเป็นดำแดงเดียวกันถูกต้องมันเป็นดำแดงเดียวกันคือ แมนซิตี้เนี่ยเมื่อก่อนตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ คือเสื้อตัวเนี้ยมันทำย้อนยุคไปถึงยุค เจ็ดสิบ คือในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยแมนซิตี้ตอนนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบระดับโลกอะไรขนาดนั้นแต่ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว คือปีช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาเหมือนกับแบบเฮ้ยเริ่มที่จะประสบความสำเร็จแล้วเหมือนไปตกรอบบอลถ้วยยุโรปเลยสักอย่างหนึ่งแน่นอนแมนซิตี้กับถ้วยยุโรปมัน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 เหมือนกับแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโค้ชหรือเจ้าของทีมในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า เห็นแบบเอซีมิลานเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเขาแบบว่าดูแบบน่ากลัวน่าเกรงขาม เพราะฉะนั้นเราเอาไอเดียตรงนั้นนะมาทำเป็นชุดเยือนของเราบ้างไอตอนแรกๆเนี่ยแฟนบอลก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลก แต่แน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่อยู่กับมาอยู่กับแมนซิตี้มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็ปีล่าสุดที่เราเห็นเขาใช้ก็คือปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ที่เขาได้แชมป์ที่มันจะเป็นแดงตัดดำที่เป็นลายทาง ในปีนี้เนี่ยมันยากนะที่จะทำให้ชุดลายแบบเนี้ยทำแล้วออกมาดูดี แถม สีเหลืองที่เขาเลือกมาตัดเนี่ยมันยังเป็นสีเหลืองที่สดเกินไป คือสำหรับผมแล้วนะ มันสดจนแบบ เอาง่ายๆมันเหมือนกับเป็นสีทองปลอมอ่ะนึกออกใช่ไหมเวลาที่เราเห็นทองปลอมแล้วเรารู้ว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันทองปลอมอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเลยสำหรับผมแล้วมันก็แค่สีไปกันต่อทีมใหญ่ทีมหนึ่งของอังกฤษก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแมนยูนั่นเองสำหรับแมนยูเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับ ชุดเยือนของเขาเนี่ยจะเป็นชุดสีขาว แล้วก็มีโครงสร้างหลักๆเนี่ยคล้ายๆกับชุดเหย้าเลยต่างกันตรงที่ปก แล้วก็ปกของเขาเนี่ยจะเป็นคอวีแล้วมีเหมือนกับลายสามเหลี่ยมลายสี่เหลี่ยมคางหมูหรือว่าลายข้าวหลามตัดเนี่ยมาตัดกันโดยใช้สีแดงกับสีขาวสลับกัน ซึ่งเอาจริงๆ ผมชอบนะการที่เขาใส่ลายประมาณนี้ออกไป แล้วมันไม่ได้ดูแบบรกมากจนเกินไป มันไม่ได้ดูเยอะจนเกินไป อย่างไรก็ตามมันยังไม่ได้ดูสุดขนาดนั้นนะมันยังให้อารมณ์เหมือนแบบ ปีไหน สองพันสิบ สิบสี่ สิบห้า หรือ สิบห้า สิบหก นะที่เสื้อเยือนของคุณคล้ายๆกับแบบนี้เลย คือสีประมาณนี้เลย แต่ว่าแค่ไม่มีตรงปกคอที่มันเป็นลวดลายต่างๆ ก็ผมขอให้ B แล้วกัน ส่วนชุดที่ สาม ของแมนยูก่อนอื่นเลย ผมต้องขอโทษในเรื่องของคุณภาพรูปที่คุณเห็นด้วย ไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะนี่คือรูปที่ผมพอหาได้เกี่ยวกับภาพหลุดตัวนี้ คือผมไม่รู้ว่าเขาพยายามระดมทุนเพื่อเอาเงินไปซื้อแฟรงกี้ดียองหรือยังไงจนต้องขายกล้องในสโมสร และต้องใช้เครื่องซักผ้าในการถ่ายรูปรูปนี้ แต่นั่นแหละคุณภาพมันแบบเออขอโทษด้วยแล้วกันแต่ไม่เกี่ยวกับผมโอเคคือนี่คือชัดที่สุดแล้ว แล้วก็โดยหลักๆเนี่ยเท่าที่ผมดูมันก็แทบจะเหมือนกับชุดเอ่อชุดสีขาวเลย แต่แค่เปลี่ยนเป็นสีนีออนตัดกับสีดำตัดกับสีกรม เออ ต้องขอบคุณหลายๆคนนะครับที่มาบอกกับผมว่าเฮ้ยเมื่อก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นแมนยูไนเต็ดเนี่ยเมื่อก่อนแมนยูเนี่ยเขาใส่เสื้อสีเหลืองมาเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นค่อยมาเปลี่ยนหลังจากที่เป็นแมนยูเนี่ยค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีแดง จริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควรเลย แล้วก็ให้อะไรใหม่ๆแถมมันยังเป็นสีที่แมนยูเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นแมนยูก็ สำหรับผมแล้วผมให้ B เท่ากันแล้วกันแต่เป็น B ที่อยู่ต่ำกว่าสักนิดหนึ่งทีมที่สิบสี่ นิวคาสเซิลสำหรับนิวคาสเซิลเสื้อเยือนเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีเหลืองนะครับแล้วบริเวณแขนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับลายศิลปะ ซึ่งมันเป็นศิลปะที่ผมแบบเรียนตอนป สอง ที่แบบครูแบบเฮ้ยนักเรียนวันนี้เนี่ยลองเอาหลอดมาเป่าสีดูสิ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ คือถ้าเป็นเอเวอร์ตันพอเข้าใจได้ แต่พอมันมาเป็นแบบ นิวคาสเซิลเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ คือถ้าตาถ้าตาสโมสรเป็นสีขาวหรือเป็นสีดำหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้สักหน่อยนึง แต่ผมว่าแฟนนิวคาสเซิลคงไม่สนหรอกเพราะคุณได้เจ้าของที่รวยที่สุดแล้ว จะเสื้อบอลไม่สวยหรือว่าอะไรบ้าง มันก็คงจะไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นผมให้ F ละกัน ว่าด้วยเรื่องเจ้าของใหม่ชุดที่ สาม อันเนี้ยคือความหมายของคำว่าประจบแน่นอนว่าทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าเจ้าของใหม่นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นชาวซาอุแล้วจะมีอะไรที่เอาใจเขาได้มากกว่าการที่จะออกแบบเสื้อใหม่ให้กับเขาล่ะ คือผมไม่ได้ดูถูกประเทศซาอุหรือทีมชาติซาอุหรือทีมบอลซาอุเลยนะ แต่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าถ้ามันมีใครที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกคนหนึ่งได้เนี่ย ผมว่ามันคงจะเป็นนิวคาสเซิลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับซาอุได้ คือคุณเห็นทีมอะไรที่ทำแบบนี้บ้างไหมไม่ มันไม่มีใครทำแล้วจริงๆ มันก็ไม่ได้สวยอะไรเลยด้วย เพราะฉะนั้นผมขอให้ดีเท่ากันละกัน ทีมที่ สิบหก Nottingham Forest คือถ้าเกิดบราซิลกับยูเครนมามีลูกที่อังกฤษเนี่ย มันก็จะประมาณนี้แหละ คือถามว่าสวยไหมมันก็โอเคนะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันขาดความเหี้ยม ขาดความแบบว่าเคร่งขรึมขาดความแบบน่ากลัวสักนิดนึงอ่ะ มันดูแบบ friendly เกินไป มันดูแบบว่าเฮ้ยชิลๆจนเกินไป อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้แย่ที่สุด ผมให้ C แล้วกัน ทีมที่ สิบเจ็ด เซาท์แฮมป์ตัน มันเป็นเสื้อเยือนตัวหนึ่งเลยนะที่ทำออกมาดูดีมากๆเลยในปีนี้ คือหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยผมไม่ชอบเสื้อที่มันเป็นลายหรือเปล่า หรือแบบเฮ้ยผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหรือเปล่า ไม่ใช่เลย เพราะในตัวนี้มันมีทุกๆอย่าง มันมีทั้งความเด่น มันยังดูดี มันไม่ดูแบบแปลกจนเกินไป ในเวลาเดียวกันสีที่เขาเลือกมาเนี่ยมันยังเป็นสีที่ดี เพราะเขาใช้สีฟ้าน้ำทะเลมาตัดกับสีทอง แล้วก็สีกรมท่านิดนึง แถมบวกกับลวดลายคลื่นน้ำของเขาเนี่ยมันทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่หลังจากผมเห็นแล้ว ผมเอาออกจากหัวไม่ได้เลยก็คือ มันเหมือนกับผ้าพันคอ มันเหมือนลายผ้าพันคอหรือลายผ้าม่าน คือถ้าเกิดว่าคุณเห็นผ้าม่านในแบบว่าบ้านแบบแนววินเทจวินเทจของอเมริกัน บ้านแบบ cottage ของอเมริกันเนี่ยแบบนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังดูดีอยู่ ผมให้ B ไปละกัน ทีมที่ สิบแปด Tottenham Hotspur สำหรับสเปอร์เนี่ยชุดเยือนของเขาคือหนึ่งในชุดที่แย่ที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะสำหรับผม คืออย่างที่ผมบอกไปเลยมันคือเสื้อดำน้ำมันไม่ใช่เสื้อบอลแล้ว เนี่ยไอไอตรงเนี้ยการที่ที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยไนกี้เขาใช้ pattern หรือว่าใช้สไตล์แบบเนี้ยนี่แหละคือตัวอย่างที่ดีเลยก็คือเขาจะตัดสีบริเวณช่วงจักแร้แล้วก็ตีเส้นโค้ง แล้วบวกกับการที่เขาเอาตราสโมสรเนี่ยมาอยู่บริเวณตรงกลาง คือถ้าเกิดมันมันไปอยู่แบบบริเวณเดิมบริเวณซ้ายกับขวาเนี่ยมันอาจจะยังพอดูเป็นเหมือนกับเสื้อบอลบ้าง คือมันไม่เข้ากันจริงๆ ตอนแรกผมคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวดูนักเตะลงเล่นแล้วก็ดูเตะไปมันก็คงจะดีขึ้น แต่พอหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมขอให้ F อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไปกันต่อชุดที่ สาม ของสเปอร์สำหรับสเปอร์ชุดที่สามเนี่ยอย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะดูมีความวุ่นวาย มันเหมือนกับถนนที่เพิ่งทำเสร็จแล้วยังไม่แห้ง แต่ต้องปล่อยให้รถขับแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยมันยังดูคุมโทน มันยังดูแบบไม่ได้เด่นจนเกินไป คือถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะ ถ้าเกิดมีอะไรที่จะปรับเปลี่ยนได้เนี่ยอาจจะเป็นสีของเอ่อตราสโมสรแล้วก็ เอ ไอ เอ บวกกับ Nike ด้วย ถ้าเกิดมันอาจจะเป็นสีอื่น อาจจะเป็นสีทอง อาจจะเป็นสีที่มันเด่นกว่านี้มันอาจจะช่วยให้ดูดีกว่านี้ได้ แต่หลักๆแล้วเนี่ยชุดที่ สาม ของสเปอร์ผมขอให้ C แล้วกัน ทีมที่ สิบเก้า เวสต์แฮมแล้วผมต้องขอตบมือให้เวสต์แฮมเลย เพราะอะไร เพราะเวสต์แฮมเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเลยว่าการที่คุณทำเสื้อที่มันเรียบๆเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องน่าเบื่อเสมอไป เพราะเวสต์แฮมเนี่ยเขา ถึงแม้ว่าเสื้อของเขาเป็นสีดำล้วนก็จริงเรียบๆก็จริง แต่การที่เขาใส่ลวดลายที่แขนเข้าไปสักนิดนึงเนี่ยมันทำให้ยกระดับมากยิ่งขึ้น มันทำให้อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย เพราะการที่เขาใส่สีชมพู สีขาวสีฟ้าเข้าไปเนี่ยมันทำให้ออกแนว street แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยคือแว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกถึงพวกเสื้อเอ่อทีม e-sport อะที่เขาแข่งเกมแข่งอะไรกันแบบนั้นเลยเวสต์แฮมในปีนี้แน่นอนสปอนเซอร์เสื้อเป็นอะไร Umbro คือผมบอกแล้วไงว่า Umbro ลองทำทีมใหญ่ดูสักทีเถอะอยากผมคือผมอยากจะเห็นลองทำทีมแบบ Big Six ดู และผมเชื่อว่าเขาจะทำออกมาดูดี เพราะขนาดเวสต์แฮมอะ ทีมที่สีเสื้อเขาแบบน่าเบื่อสีเสื้อเขาเหมือนกับทีมอื่นๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเขายังทำออกมาและดูดีมากๆเลยทั้งชุดเหย้าและชุดเยือน เพราะฉะนั้นผมขอให้ A ทีมสุดท้ายวูฟชุดเยือนของเขาเนี่ยจะเรียกว่าสีอะไรอ่ะ ออกแนวเขียวๆเข้มๆเขียวหัวเป็ดอะไรแบบนั้นสักนิดหนึ่งแล้วก็จะมีเส้นสีเหลืองทองที่เป็นเหมือนกับรูปทรงเลขาคณิตนะครับที่จะเข้ามาเป็นลวดลาย ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็โอเค เรื่องเดียวเลยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของสปอนเซอร์ที่มันใหญ่จนเกินไปที่มันเด่นจนเกินไป หลักๆ แล้วเสื้อตัวนี้ผมให้ C แล้วกัน โอเคนะครับแล้วนั่นก็เป็น ยี่สิบ ชุดเยือนและชุดที่ สาม ของทีมในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นี้ แล้วคุณล่ะชอบทีมไหนหรือไม่ชอบทีมไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ หรือว่าแบบเฮ้ย คอมเมนต์ top five เสื้อทีมที่คุณชอบมากที่สุดหน่อยแล้วกัน และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบซีรีส์นี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปประมาณนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกัน ผมจะได้มีกำลังใจแล้วก็ YouTube เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยชอบคลิปประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลอีก หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับฟุตบอลก็ได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.